โอเคผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะผมก็กลับมาพบกันเริ่มกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมแล้วกับเกม Minecraft กันอีกแบบกันอีกครับผมแบบมีชื่อว่า Mini Queen Mary นะครับผม เงี้ยผมก็นอนไปก่อนดีกว่าเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เมื่อเรานะครับผมออกมามุมนี้นะครับ หันหลัง เจออะไร เจออะไร เจอเรือ นะครับผม นี่ผมเจอเรือนะครับผม นี่นะครับผมเจอเรือ นี่ผม เจอเรือนะครับผม เรืออะไร Queen Mary นะครับผม นี่ผมเจอเรือ ผมเจอเรือนะครับผม นี่ผมเจอเรือนะครับผม เจอเรือนะครับผม นี่ผมเป็นเรือเล็กๆก็เอ้ย ทำสำความสามารถตกไปได้ แจ็คเลเตอร์ เป็นจดหมายนะผมเหมือนเดิมนะผม แจ็คกับโรสนะครับผม ก็ สุขสันต์วันปีใหม่จีนทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะได้เงินแปะเอี่ยนะครับผม วันนี้วันตรุษจีนนะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเออได้เงินแปะเอียจากญาติเนาะ ก็ขอให้สมหวังตามปรารถนาทุกคนนะผมได้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยทุกคนนะครับ ช่วงตรุษจีนปีนี้นะครับผม วันนี้ก็เลยเป็นวันตรุษจีนนะครับผมก็ ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะผมสำหรับคนผู้คุณผู้ชมที่ นับถือจีนนะครับผมหรือใช้ชีวิตแบบคนจีนนะเนาะ ใครที่มีเชื้อชาติจีนก็น่าจะรู้นะครับ ใครที่มีเชื้อชาติจีนก็ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอเค คอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ก็โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะมาทำการอธิบายเรือ Queen Mary กันเลยนะครับวันนี้ครับเรือ Queen Mary เนาะ รูปร่างอาจจะดูเล็กๆหน่อยนะครับ แต่ก็ผมก็สร้างมาแบบเออดีอย่างดีนะครับ ก็ก็สร้างมาอย่างดีเลยนะครับ แต่บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย มันดูเล็กเกิน มันกาก มันอะไรแบบไม่สวย มันกาก หรืออะไร มัน มันไม่สวย หรือมันกาก หรืออะไร ก็อันนี้คือผมก็ไม่ได้แบบว่า เออ ไม่ได้สร้างแบบกาก หรืออะไรเนาะ แบบ เออ มันก็ดูแบบ เออ แบบ มันก็ เออ แบบว่า มันก็ เออ ผมก็สร้างของผมมาเนาะ แบบว่ามันเรือลำใหญ่เกิน มันก็ใช้เวลานานนะเนาะ ก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ ง่ายๆ เนาะ น่าจะเป็น part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ผมก็ ก็ช่วงนี้ก็ตรุษจีนแล้วนะครับ ผมหวังว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เงินอั่งเปาจากอากงอาม่าอะไรนะครับ ใครที่นับถือจีน เอ้ยไม่ ใครที่เกิดมามีเชื้อชาติจีนนะ ผมก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าได้เงินแปะแปะเอียกี่บาท คอมเมนต์มาเลยนะครับ สำหรับพ่อแม่ของคุณผู้ชมที่ทำงานอาชีพเป็นหมอตำรวจเป็นช่างก่อสร้างหรืออะไรนะครับ หรือทุกอาชีพ ถ้าหากใครมีพ่อแม่เป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ได้ให้เงินแปะเอียมา ได้เอาเงินแปะเอียที่สมมติ ถ้าพ่อของคุณผู้ชมนะครับ ได้กลับมาจากที่ที่ที่ทำงาน หรือเป็นหมอแล้วได้เอาเงินแปะเอียมาให้นะครับ หรือได้เอาเงินแปะเอียนะครับผมที่เหลือจากโรงพยาบาลมาให้คุณผู้ชมนะครับ ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ คอมเมนต์มาด้วยว่าได้เงินแปะเอียกี่บาทก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ เพื่อเป็นการที่เรียกง่ายว่าเออประชุมนะครับ ไม่ได้ว่าประชุมอะไรหรอก เนาะ ก็โอเค เชื่อเชื่อว่าตรุษจีนวันนี้นะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เงินแปะเอียจากอากงอาม่าแล้วนะครับ ก็นี่นะเนาะ ก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็ก็ไม่ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมเรือ Queen Mary นะครับผมก็โอเคไม่เป็นการเสียเวลาผมจะมาเล่าเรื่อง Queen Mary เลยประวัติความเป็นมาของเรือลำนี้เลยนะครับผมอ่า อาร์ เอ็ม เอส Queen Mary นะครับผมหรือเรือเดินสมุทรที่เขากล่าวขานกันว่าเป็นเรือผี เห็นหลายคนบอกว่าเป็นเรือผีอะเนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันเรือผีตรงไหนมันก็เหมือนเรือธรรมดามันก็เหมือนเรือสำราญธรรมดาธรรมดา แน่นอน แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติของ อาร์ เอ็ม เอส Queen Mary ดีกว่า โอเค อาร์ เอ็ม เอส Queen Mary นะครับผม หรือเรือเดินสมุทรที่เขากล่าวขาน หรือเรือผีที่เขาที่ฝรั่งเขากล่าวขานกันว่าเป็นเรือผี หรือ Ghost Ship อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แต่ผมไม่รู้ว่าเขาสันนิษฐานเห็นฝรั่งเขาสันนิษฐานกันอย่างนี้ว่ามันคือเรือผี ก็ก่อนที่จะมาดูนะครับว่าเออก่อนที่จะมารู้ว่าเออเป็นเรือผีจริงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเรือผีจริงหรือเปล่า โอเค มาฟังกันเลยดีกว่านะครับ อาร์ เอ็ม เอส Queen Mary นะผมหรือเรือหรือเรือสำราญที่ฝรั่งเขากล่าวขานกันว่าเป็นเรือผี เป็นเรือผี หรืออะไรนะครับ หรืออะไรอย่างนี้นะครับ หรือเรือผีอะเนาะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือเรือผีจริงหรือเปล่า เห็นฝรั่งเขากล่าวขานกันอย่างนี้นะครับ เห็นฝรั่งเขากล่าวขานกันอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเรือ Queen Mary ผมก็ได้สร้างแบบว่าแบบคันแบบลำเล็กๆกันเนาะ แบบเอาลำเล็กไปก่อนเนาะ ไม่งั้น ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะจะคิดว่า เอ้ย เรือมันกากเปล่า มันกากอะแบบมันไม่ มันไม่สมประกอบเลย อันนี้ก็อยากจะบอกว่าก็ ก็จริงๆก็ผมก็สร้างแบบ เออ แบบเล็กๆไปก่อนนะเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ อาร์ เอ เอส Queen Mary ก็น่าจะให้คุณผู้ชมไปอ่านประวัติกันเอาเองนะครับ ก็คงมีประมาณนี้นะครับผมก็โอเค ก็โอเคครับ ก็คงมีประมาณนี้นะครับผมก็โอเค ก็คงมีประมาณนี้ผมก็โอเคครับผมก็ก็โอเค ก็คงมีประมาณนี้เนาะ ก็โอเคครับผมก็มีประมาณนี้เนาะก็โอเค ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ยับด้วยครับผมแล้วก็ขอก็สุขสันต์วันปีใหม่จีนทุกคนนะครับ ได้เงินแปะเอียกี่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 บาทก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ